นี่คือทะเลใต้นะคะ เกาะมุก ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นเกาะที่แบบว่ามันจะเป็นแหลมๆออกมาแบบเนี้ยแหลมๆออกมา แล้วมันจะมีทะเลแบบล้อมรอบเลย เนี่ยเป็นเกาะที่มันแหลมอย่างเงี้ยแหลมอย่างเงี้ยเข้ามา แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นเขาเป็นเนี่ยเป็นแบบสวยอ่ะ อยากนั่งเรือไปใกล้ๆแล้วก็ไปถ่ายรูปตรงภูเขาตรงนั้น หลายคนถามว่าคุณแม่มีวิธีการลดหุ่นยังไงดูแลรูปร่างยังไงนะคะ ทุกคนค่ะมื้อคืนนี้ก็กินกินดีท็อกก่อนนอนขอเนี่ยค่ะ
โอ๊ยไม่ไม่ต้องโปรโมทแล้วพอแล้ว
มาเอามาแม่
โอ้ยหุ่นนี้ก็พอแล้วก็นี่ไงเขาก็บอกว่าหุ่นดีแล้ว
แพรพอก็ได้ แต่ว่าหมายถึงว่าจะบอกต่อไง
ก็ก็พูดไปเดี๋ยวก็กินอีกพอไปก็ไปแกะกิน
ไม่กินเอามาไม่ไม่กินละ
เดี๋ยวก็ถ่ายทั้งวันอีก
วันนี้ไม่กินแล้ววันเนี้ยกินกาแฟอย่างเดียว
อ่าอ่าอ่า แต่แบบนี้มันดีแล้วมันก็มีเนื้อมีนวลนิดนึง
แต่กล่องใหญ่หมดนะกล่องใหญ่หมดเหลือเหลือกับตัวแทนเป็นบางคนแต่ตอนนี้กล่องเล็กเป็นช่วงโปรโมชั่นนะคะสำหรับใครที่อยากทดลองว่าตัวนี้มันช่วยในเรื่องของการขับถ่ายและช่วยในการลดหุ่นจริงหรือเปล่าตัวนี้เลยหลังคลอด น้ำหนักขึ้นสิบห้ากิโล ไม่เคยกินยาลดความอ้วนเลยหลังจากที่ไม่ได้ให้นมบุตร <coughs> บ่ได้บ่ได้ให้นมลูกแล้วก็คือกินตัวเนี้ย เป็นไฟเบอร์หรือว่าดีท็อกล้างลำไส้ก่อนนอนนะคะทุกคน กล่องเล็กขนาดทดลองสามร้อยห้าสิบบาทมันมีกล่องใหญ่แต่กล่องกล่องใหญ่ตอนนี้เหลือน้อยมาก ที่ที่บริษัทไม่มีแล้วนะคะเอากับตัวแทนได้เลยสามร้อยห้าสิบบาทใครอยากลองสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีแบบโอน หรือจะเก็บปลายทางบวกเพิ่ม เจ็ดสิบแปดสิบ ได้เลยนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องขับถ่ายริดสีดวงกรดไหลย้อนน้ำหนักเยอะลงพุงอ่าคือแบบมีความแบบเซลลูไลท์ในร่างกายเออพุงย้วยอยากลดหุ่นด้วยวิธีธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องพึ่งยาลดความอ้วนอันนี้คือไฟเบอร์มันจะช่วยขับ ของเสียหรือว่าไขมันออกทางอุจจาระซึ่งไม่ใช่ยาลดความอ้วนคือ
โอเค โอเค
คือแบบว่ามันมันปลอดภัยแน่นอนไม่อันตราย
เขาทราบเขารู้แล้วแต่ก็เอามาเอาไปให้แม่ดีกว่าให้แม่ป้ากินดีกว่า เพราะว่าถ้าอยู่ที่คุณเดี๋ยวคุณกินอีกผมว่านะ
ค่ะจะหมดแล้วค่ะไม่มีจะไม่มีแล้วเหลือแค่กล่องเล็กสนใจพิมพ์สนใจได้เลย
คือบอกว่าตัวเองมีเทคนิคกินอะไรได้เยอะไงแล้วก็คือกินใช้ตัวนี้แล้วก็ถ่ายผมบอกพอแล้วหุ่นได้แล้วเอาไว้ให้มันแบบกินเยอะๆจริงๆไว้กินเนี่ยเอาให้แม่ผมดีกว่าหรือว่าท่านใดนะครับไว้แม่ผมก็ทานได้นะครับ ไม่ได้ขายของครับแต่ของดีผมบอกต่อครับ
ถอดได้ไหมเนี่ย
พอพอ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามานั่งชิวๆกันที่ไหนนะครับ เดี๋ยวถามน้องชายดีกว่า มับ
ไม่รู้เลยครับ
หลงคลอง
หลงคลองก็หลงเธอครับ
เนี่ยหวานเจี๊ยบ
โอเควันนี้นะ